ชื่อน้องยูโรจะมาเลี้ยง ทางทองเงินมาช่วยพ่อเลี้ยงช้างครับปิดเทอมครับ
เออโอเคถูกไปเลย วันนี้มาเจอกับ ควาญจิ๋วครับวันนี้เออปิดเทอมแล้วมาช่วยพ่อเลี้ยงช้างครับ อาบน้ำให้ช้าง น้องยูโรทำอะไรอยู่ครับ
ล้างช้างครับ
โอเค อาบน้ำให้ทองเงินอาบเลย กลัวไหมน้องยูโรกลัวไหม
ไม่ค่อยกลัว
ไม่ค่อยกลัว น้องบอกว่าไม่ค่อยกลัวครับ หนาวไหมหนาวไหม
หนาว
หนาว โอเค ถูให้ด้วย ถู ทองเงินด้วย ถูด้วย
ขยันจังเลย
เออ ถูไป
ลักกี้เอ้ยวุ้นเส้นเมื่อกี้เด้อ
ไม่กลัวตกเหรอ น้องยูโรไม่กลัวตกเหรอ
ไม่
ไม่เหรอ ครับ วันนี้ควาญจิ๋วครับ ควาญจิ๋วได้มาช่วย อาบน้ำให้ ทองเงินครับ ปิดเทอมกี่วันน้องยูโรปิดเทอมกี่วันครับ
นับก่อนนับมือ
ปิดเทอมกี่วันครับผม
เออนับไปก็เห็นเขาใส่หัว ไม่รู้
เดือนเดือนหนึ่งใช่ไหม
ครับ
โอ
เดี๋ยว้จะไปต่อแม่มันแบบบรูเด้อ แสดงแสดงเขาได้คลิปแล้วเขาก็ได้ เอาลูกจะเข้าอ่ะ
อ่ะ
ลูกจะ
กลัวไหมกลัวตกไหม น้องยูโรกลัวตกไหมครับ
ไม่กลัวครับ
โอเค อาบน้ำให้ทองเงินเลยครับผมวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับ วันนี้จะมาดูควาญจิ๋วครับ ควาญ ตัวเล็ก มาจากบ้านครับมาจากบ้านเพิ่งมาถึงครับ มาช่วยพ่อ ขี่ช้างอาบน้ำให้ช้างครับ
ยิ่งลุงลักกี้ยิ่งลุงลักกี้เท่านี้
ชูนิ้วหน่อยชูนิ้วไปหวัดหวัดดี เอฟ ซี หน่อยน้องยูโรหวัดดีครับเร็วหวัดดีครับ เอฟ ซี หน่อยเร็วหวัดดีครับ ครับ
ว่าอะไรมันจะเป็นรอยนึงนะมึง
อาบน้ำอาบน้ำช้างเร็วถูเร็ว
แสดง แล้วรู้ถูกถูกไม่ถูก
ลักกี้ก็กินกล้วยอยู่ฝั่งนู้นครับ น้องยูโรอยู่ปไหนแล้วครับ
ปสามจะใกล้ขึ้นปสี่แล้วครับ
อ๋อขึ้นปปสามขึ้นปสี่ปีนี้แหละครับ
เอาไปหากินพวกเฮาเร็วๆกูบ่ได้น้ำมูได้บัดนี้บ่คืนน้องคอยบัดนี้
ถูถูถูข้างหลังด้วย
เดี๋ยวอีเต้มันกี่สร้าง
น้องยูโรถูข้างหลังด้วย
เออ วันนี้เขาจะบอกว่ามันไหนมันกี่โมง
ถูถูหน้าทองเงินด้วยลูกยูโร โอเค
ไม่รู้อะไรช้างอะไรคนครับ
เหนื่อยไหม น้องยูโรเหนื่อยไหมครับ
ไงครับ
เจ็บแล้วพูดความจริงเหนื่อยครับ กว่าจะได้สิบนาทีกูเหนื่อย ยูโร ทำอะไร ถูมองหลังได้ไหม ถูหลังสร้างน้ำ เออยับยับไปดิเออ เออเห็นมันคือเออน่ะ เออเก่งเถอะว่ะ อาบตัวเองด้วย เออมันเห็ดคือตัวเราบอกยูโรมันหูมันหูที่สร้างเลย มันคลิปใบไปซื้อ
อืม
คลิปเดียวซื้อใบไปซื้อ เหยียบขาเหยียบช้างช้างเหยียบซ้าย
นี่ครับ น้องก็ปิดเทอมครับมาช่วยพ่อขี่ช้างครับผม มาจากสุรินทร์มาช่วยพ่อขี่ช้าง ดูว่าน้องจะกลัวไหมครับ หนาวไหมยูโรหนาวไหม
นะครับ
เร็วถูไปเลย ดูน้องครับดูน้อง แต่ก่อนน้องก็เคยขี่ประจำนะครับถ้าปิดเทอมก็น้องก็จะมาช่วยพ่อขี่อย่างนี้แหละครับทุกปีครับผม เพราะว่าน้องทองเงินครับเป็นช้างที่นิสัยดีครับไม่ดุร้ายครับ
ถือทองคูณในเขตลูกน้ำเออสู
เด็กก็ขี่ได้ครับ
สู เออหมอนี่มันหงเวียนจังเนี่ยเออสู
ทองเงินเป็นช้างนิสัยดี
เออมึงมีแสดงให้พ่อมึงเจเงิน
เอาเอาเอาสายสายขึ้นลูกสายขึ้นอยู่ลูกสายสายพลิกมาฝั่งนี้ พลิกพลิกมาฝั่งนี้
เออมันค่าหางสร้างดิมันตีหางสร้าง
ไม่ไม่เอาขึ้นเดินเดินหน้าไปนี่ เดี๋ยวเราจะเอาสายให้น้องครับ โอเค เอาโอเค ถู ถูหน้าฝั่งนี้ด้วยยูโรถูถูหน้านี่นี่อย่างนี้ยังยังถูไม่เสร็จเลย ถูเลยถูเลย เนี่ยหน้ายังไม่ถูเลยยูโร ข้างหน้าครับ นี่นี่ฝั่งนี้ หน้าหน้าหน้า
อ่ะ เอ๊ะ อืม
อ่ะ นี่ฝั่งนี้
อืม เฮ้ย
มันอยากกินน้ำนะครับ อันนี้ ถูข้างหลังก็ได้ถูข้างหลังเลย ดิ้นไปดิ้นมาเลยครับสงสัยหิวครับทองเงิน เดี๋ยวจะเอากล้วยให้นิดหนึ่ง ถือเลย ยกขาแล้วยกขาบอกบอก บอกทองเงินยกขาด้วย มันก็จะเดินไปเดินมาครับผม
ว้า
เดินหน้าไปนิดนึง ยกขาแล้ว
กระทุ่ง
เฮ้ย เฮ้ยโอเคเอา ไปเลย ถือเลยถือเลย ปกติน้องก็จะเคยขี่ทองเงินอยู่เรื่อยๆครับผม ปิดเทอมก็จะมาช่วยพ่อขี่ช้างอย่างนี้นะครับ ทุกปีจะมีแขกปีนี้ มาไม่มีแขกเลยครับ ก็มาช่วยพ่อ ล้างอาบน้ำให้น้องทองเงินครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับ วันนี้มีควานช้างตัวจิ๋วครับมาช่วย พ่ออาบน้ำให้น้องทองเงิน น้องยูโร เหนื่อยไหมครับ
ยังไงครับ
อาบน้ำไปด้วย ช้างก็อาบควานก็อาบครับ สะอาดยัง สะอาดยัง
แล้วอ่ะ เดิน
ไอ้ทองเงินเก็บแล้ว
เดิน
ก็ดี โอเคเก็บเก็บบนสูงมาพูดอย่างนี้ มันยังมันยังมองไม่เห็นปรับไปฝั่งนู้น
เดิน เดิน อุ้ย โอ้ยกินอ่ะ เอา ถึงแต่ อะไรนะ
สั่งทองเงินเก็บเลย เก็บเลย
เอ๊ะมาจุง มันจุง มาจุง
กระดิ่งหัวมาฝั่งนี้เลย
เด้ง เว้ย
เออบอกให้เก็บบอกให้เก็บ
มาแล้วขึ้น
เก็บเก็บเลยทองเงินเก็บมามา มา
มา
มานี่เลย มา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 เก็บเลยบดสูงมา
เก็บ
เก็บ
เก็บเก็บ เก็บหน่อย
มามามาตรงนั้นมา
ไป
มา มามาตรงนั้นมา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  มาเร็ว มามา มามา
มัวแต่กินเลยค่ะ
มามา มา ฉีดข้างล่างครับ เก็บเลยเก็บบดสูง เก็บบดสูง สูงเก็บบดสูงบดสูง เคาะเคาะหัวด้วยเคาะหัวด้วย บดสูงนี่
มาจง ว่าเอามา
โอเค ตัดแล้วครับ สวัสดี เอฟ ซี เลยสวัสดีครับฝาก ติดตามให้ช่องพังทองเงินด้วยนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี เลยสวัสดีครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ